กิจกรรมแรกของเราคือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐานตามจังหวะช้า ปานกลาง เร็ว และหยุดค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว และหยุด ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ
กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องหนังสือนิทานค่ะ เด็กๆเคยอ่านหนังสือนิทานหรือไม่คะ และเด็กๆคิดว่าหนังสือนิทานมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เด็กๆเคยอ่านหนังสือนิทานเรื่องอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ หนังสือนิทานสำหรับเด็กเป็นหนังสือภาพที่มีตัวหนังสืออ่านประกอบไม่มาก ส่วนมากมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ใกล้ตัวเด็กๆ และสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามให้แก่เด็กๆนะคะ ส่วนคำศัพท์น่ารู้ประจำวันนี้นะคะ คือคำว่า read R E A D read ที่แปลว่าอ่านนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพตัวละครในนิทานที่เด็กๆชอบมาคนละหนึ่งตัว พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี 1. ดินสอ 2. ยางลบ 3. สีไม้ และ 4. กระดาษใบงานค่ะ เด็กๆทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำ